สวัสดีครับ ผมชื่อ meepoo นะ แล้วในคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่สอบ SAT ว่าอ่านยังไงให้ได้ผลได้ผลเร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่านสิ่งที่มันไม่ใช่ เป้าหมายของวิดีโอนี้ก็คือไม่ได้มาอวดอะไร ไม่ได้ไม่ได้จะมาอวดคะแนน คือคนที่เก่งกว่าผมมามีเยอะ คลิปนี้ก็เลยไม่ได้มาแข่งกับใคร แค่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าอ่านยังไงให้มันได้ผลดีที่สุด แล้วก็จะมาแชร์หนังสือที่ดีที่คิดว่าดีนะ แล้วก็เรียนพิเศษจำเป็นไหมใกล้สอบเตรียมตัวยังไง ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วก็จะลง timestamp ไว้ให้ จะได้ไม่ต้องดูจบทั้งคลิปถ้าขี้เกียจดู คลิปนี้ทำเพราะอยากทำ ดังนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่ SAT กันก่อน SAT ปกติมันก็จะเป็นคะแนนทั้งหมดของ SAT ก็คือ พันหกร้อย ใช่ไหม เวลาเข้ามหาลัยอินเตอร์อะไรต่างๆ มันก็จะใช้คะแนน SAT หมดเลย ปกติเขาจะใช้ SAT กับ IELTS ใช่ปะหรือบางทีใช้ CU-TEP แทน IELTS ได้ ที ยู GET อะไรเงี้ย SAT เนี่ยถ้าเทียบกับ IELTS เนี่ย SAT ยากกว่าเยอะเลย แบบภาษาอังกฤษใช่ไหม SAT ก็คือจะคะแนนทั้งหมดคะแนนเต็มคือพันหกร้อยแบ่งเป็น Math แปดร้อย แล้วก็ Reading สี่ร้อย Writing สี่ร้อย แต่ว่า Reading กับ Writing ก็คือจะสอบพร้อมกัน Reading เวลาทั้งหมดก็คือ หกสิบห้า นาที Writing อีก สามสิบห้า แล้วก็ Math แบ่งเป็น part Cal กับ No Cal Cal ก็คือใช้เครื่องคิดเลขได้ แล้วก็ No Cal ก็คือห้ามใช้เครื่องคิดเลข แต่ part No Cal ก็จะสอบก่อนนะ ก็คือจะเรียงตามนี้ Reading Writing แล้วก็ Math ส่วนลำดับความยากนั้นก็คือจริง ๆ แล้ว Reading อะยากสุดเลย ใครๆก็บอก ผมก็คิดว่า Reading ยากสุด แล้วก็ Writing ก็รองลงมา แล้วก็ Math เนี่ยง่ายสุดเลย ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครตั้งเป้าหมายไว้แบบไม่สูงมาก อย่างเช่นพันหนึ่งพันสองใช่ไหม ก็ติดแล้วบางคณะ ก็คือจริง ๆ แล้วถ้าจะเท reading อะมันยังได้เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเล็ง Math ไว้ แปดร้อย อย่างเงี้ย แล้วก็ Writing ได้อีกเท่าไหร่อะ Writing ได้ สามร้อย เยอะไปปะวะ ถ้า Math แปดร้อย Reading มั่วได้ ร้อยห้าสิบ ก็ เก้าร้อยห้าสิบละ ขาดอีกเท่าไหร่วะ ขาดอีก ขาด Writing อีกแค่ สองร้อยห้าสิบ เอง ก็คือก็คือง่ายมาก คือจริงๆ ถ้าได้ Math เยอะอะยังไงคะแนนพวก ถ้าได้ Math เยอะ แบบเยอะแบบ เจ็ดร้อย up อะแล้วก็ได้ Writing เยอะหน่อย Reading เข้าไปแบบทำพอได้อะมันก็มันก็ติดแล้วนะเว้ยจริงๆอะแต่ต้องเล็ง Math ไว้แบบเยอะมากๆ ก็คือต้องเข้าใจทุกเนื้อหาอะไรเงี้ย นั่นแหละ อันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐาน SAT อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้ววันนี้จะมาแนะนำก็เลยจะบอกว่า ตัวผมเองเคยได้พันสามแปดสิบใช่ไหม แต่บางคนหาว่าฟลุกนี่ผมได้สองรอบ อันนี้ไม่ใช่รอบแรกนะ รอบแรกผมสอบได้พันสามร้อยสิบ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ ก็มีโควิดเข้ามา ก็เลยไม่ได้สอบมาอีกประมาณแบบแปดเดือนอ่ะ ตั้งแต่รอบธันวา จนมาสอบอีกทีเหมือนจะเป็น August ป่าวะ เออ นั่นแหละ คือนานมาก เพราะว่าโควิดมาเว้ยเสร็จแล้วครั้งแรกได้ไอ้ครั้งที่หลังจากโควิดอ่ะ ก็คือได้คะแนน Math เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ verbal หกร้อยสิบ แล้วครั้งต่อมาก็ได้ แปดร้อย กับ ห้าร้อยแปดสิบ ก็คือได้พันสามแปดสิบสองรอบ ถ้าเป้าหมายแบบไม่สูงมาก หรือจริงๆเป้าหมายสูงก็คือ ไม่ควรไป Focus เวลากับ Reading เยอะเว้ย เพราะยังไงอัพคะแนนมันยากอยู่แล้ว Reading อะ Focus กับ Math แล้วก็ Writing ใช่ป่ะ ก็คือกะเอาคะแนนสูงๆเลยสองอันเนี้ย ส่วนถ้าถามว่าเรียนพิเศษจำเป็นไหม จริงๆคิดว่าดีนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่า พ่อแม่ส่งไหวหรืออะไรเงี้ย เพราะว่ามันแพงมากเลย แพงทุกที่อะ ถ้าไปเรียนมันก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆใช่ป่ะ ซึ่งเพื่อนที่ไปเรียนก็คือเพื่อนที่จะเจอในมหาลัยเว้ย มันก็ดีนะ ได้รู้จักคนใหม่อะไรอย่างงี้ แต่คือตอนนั้นที่ไปสอบใช่ป่ะ ก็ไม่ได้เรียนพิเศษอะไร เพราะว่าหลังจากสอบรอบธันวา ที่บอกว่าเหลือแปดเดือนอะระหว่างนั้นก็คืออ่านเองเว้ย อ่านเองเสร็จแล้วก็ได้คะแนนเพิ่มจาก หนึ่งพันสามร้อยสิบ มาเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แต่อ่านเยอะอยู่นะตอนนั้นนะที่จะบอกก็คือถ้าอยากอ่านเองจริงๆมันก็อ่านได้ แต่ว่าถ้าไปเรียนมันก็จะได้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็ มันก็ได้สังคมอะไรเงี้ย ได้ความรู้เลยแหละเออ แต่ที่จะแนะนำต่อไปก็คือแบบหนังสือดีดีๆที่แบบสมมติอยากอ่านเองอะไรเงี้ย แล้วคิดว่าวิธีที่หนังสืออันนี้แนะนำอ่ะดีที่สุดละ หนังสือเล่มอื่นนี่คืออย่าไปอ่าน เดี๋ยวรอดูกันว่าหนังสืออะไร เริ่มสำหรับ reading ก่อนนะ ก็คือ reading ปกติอ่ะ คือ reading SAT อ่ะ มันก็เหมือน reading passage ปกติใช่ปะแต่มันจะยากกว่าปกติแบบเยอะมากเว้ย เพราะบางทีมันมีศัพท์ยากอะไรเงี้ย ก็คือถ้ายังอ่านภาษาอังกฤษแบบปกติยังไม่คล่องอ่ะ ก็คือ SAT นี่ก็คือตายแน่ๆ ก็คือถ้าสมมติพื้นฐานอ่อน ก็คือยังไงก็ต้องไปอ่านฝึกให้พื้นฐานแน่นก่อน ว่าแบบอ่านหนังสือปกติที่ศัพท์มันไม่ยากมาก แต่ว่าอ่านแบบลื่นมาก คือมันจะดีมากเว้ยถ้าพื้นฐานแน่น แต่ยังไงก็ตาม reading นี่คือคะแนนอัพยากสุดอยู่แล้ว เพราะมันเป็น skill เว้ย มันไม่ใช่แบบว่าท่องจำแล้วเข้าไปสอบได้อะไรเงี้ย มันเป็นแบบทักษะที่ต้องทำทุกวันอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติว่าเหลือเวลาเยอะแบบเตรียมตัวตั้งแต่ม สี่ ม ห้าอะไรเงี้ยใช่ไหม แนะนำเลยว่าให้ไปอ่านหนังสือด้านนอก เพราะแบบมันก็จะช่วยให้เราอ่านไวขึ้นสมมติในเวลาว่างอะไรเงี้ย แทนที่จะดู YouTube อะไรเงี้ยก็แบบอ่านหนังสือบ้าง ที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้อ่าน SAT ง่ายขึ้นเยอะจริง แต่ถ้าสมมติว่าเหลือเวลาอีกแบบ ไม่ถึงสามเดือนแล้วจะสอบ SAT แล้วอ่ะ จริงๆไม่ต้องอ่านแล้วเว้ย ก็คือฝึกทำ SAT เลย เพราะว่าคือถ้าเหลือเวลาเยอะอ่ะ อ่านหนังสือข้างนอกด้วย แล้วก็ทำ SAT ด้วย แต่ถ้าเหลือเวลาไม่เยอะก็คือเป้าหมายหลักคือต้องเป็นทำ SAT ล้วนๆเว้ย มันก็เหมือนจะไปแข่งว่ายน้ำแต่ไปฝึกวิ่งอ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่อ่าน SAT เลยใช่ไหม แต่ถ้าฝึกวิ่งมันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง ก็จะทำให้เหมือนกับอ่านหนังสือข้างนอกก็จะช่วยให้อ่าน SAT ง่ายขึ้นด้วย สรุปก็คือถ้าเหลือเวลาไม่มากให้ทำ SAT ให้เน้นไปที่ SAT อย่างเดียว แล้วก็ท่องศัพท์ ท่องศัพท์นี่ตัวดีเลย คือถ้าท่องได้มันก็อ่านง่ายขึ้นเยอะจริงนะ คือตอนนั้นนี่คือท่องศัพท์เยอะมาก ตอนนั้นใช้แอป Card Quizlet อ่ะ ก็เหมือนเป็นการ์ดคำศัพท์ในโทรศัพท์อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ในคอมใน iPad อะไรได้หมดเลยเออ ซึ่งมันดีมากด้วยแล้วฟรีด้วย ก็คือเหมือนถ้าเราอยากจำศัพท์คำไหนก็ใส่ศัพท์เข้าไปในแอปนี้อะไรเงี้ย ส่วนถ้าสมมติว่าตอนนี้จะ Focus SAT ใช่ไหม SAT Reading ก็คือหนังสือที่แนะนำเลยนะคือ Black Book ซึ่งหนังสือเล่มนี้คือแบบดีมาก เวลาเวลาจะตอบแต่ละข้อนะ คือไม่ต้องใช้ความรู้สึกเลย สมมติอย่างเช่นหนังสือเล่มอื่นอะเวลาให้ตอบ main idea ก็คือเขาให้เราอ่านให้หมดใช่ปะ แล้วให้เราใช้ความรู้สึกว่าไอ้เชี่ย main idea มันคืออะไรวะ แต่ถ้าหนังสือเล่มนี้วิธีการทำก็คือทุกข้อมันจะมีหลักฐานอยู่ใน passage ด้วย ไม่ว่าจะข้อมันจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะว่ามันต้องเป็นแบบ objective ใช่ปะแบบไม่ใช้ความรู้สึกต้องเป็นหลักการ ซึ่งหนังสือเล่มนี้แม่งดีมากๆจริงๆ อันนี้คือดีสุดละ คือทุกข้อมีหลักฐานคือถ้าหาหลักฐานใน passage เจอก็คือตอบข้อนี้ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วข้อที่ผิดมันก็คือจะย้อนแย้งกับใน passage หรือไม่ก็แบบไม่ได้กล่าวถึงใน passage อะไรอย่างเงี้ยเลย ตอนนั้นเคยอ่านไอ้ Erica Reading ด้วย ซึ่งคิดว่ามันไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันใช้มันได้ใช้ความรู้สึกเว้ย คือมันก็ใช้ได้แหละ แต่ถ้าอ่านคือ ต้องฝึกเป็นปีอะ แต่ถ้า Black Book นี่คือใช้ได้จริงเลยแล้วเห็นผล แต่มันก็ คือมันก็ยากหมดนะ แต่ Black Book นี่ผมว่าเห็นผลสุดละ มาตรงที่ Writing ใช่ปะ แต่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะว่าจริงๆต้อง Focus กับ Math กับ Writing ไว้ก่อนเป็นหลักเว้ย เพราะว่า Reading นะ Reading คะแนนมันขึ้นเยอะยากมากจริงๆ ส่วน Writing ถ้าสมมติอยากเพิ่มคะแนนเร็วๆนะทำไอ้พวก punctuation ก่อน มันจะมีข้อที่เป็นแบบ ถามให้จับใจความสำคัญใช่ไหม ข้อที่มันต้องอ่านเยอะๆอะกับข้อที่แค่ดู punctuation ก็คือตอบได้เลย ถ้าทำแค่ punctuation ถูกหมดอะแล้วแบบแม่นมากอะคือยังไงคะแนนมันก็ได้เยอะแล้วเว้ย แล้วยิ่งคณะที่แบบพันสองอะไรเงี้ยพันหนึ่งพันสองเงี้ย คือ ทำ Math ได้ทำ writing punctuation ได้นี่ก็คืออีกนิดเดียวนี่คือติดแล้วอะคือมันง่ายจริง นิดเดียวถ้าขยันนะ แต่การจะทำ punctuation ได้ใช่ไหม ตอนนั้นอ่านหนังสือ Erica Writing อะ คือมันอธิบายดีนะในหนังสือ ก็คือมีหลักการ grammar ครบทั้งหมดที่จะออก SAT อะไรเงี้ย เออ ก็คืออ่านจากตรงนั้น ถ้าจะเอาเนื้อหานะ คือไอ้หนังสือ Black Book ที่พูดไปแล้วอะ คือมันมีทั้งสาม part เลยเว้ย คือ reading writing math คือมันมีครบหมดเลยในเล่มเดียว แต่ว่าถ้าแนะนำให้อ่านเนื้อหาที่แบบครบจริงๆนะ ก็คือ Erica Writing เว้ย คือแม่งครบจริง แบบ punctuation นี่คือแม่นแน่นอน แต่ถ้าเห็นเขาเห็นบางคนก็บอก Panda Writing ก็ดีนะ เขาบอกก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่เคยอ่านเนี่ยเลยไม่รู้ว่าดีเปล่า ก็ลองดูได้ แต่พอจะมาทำโจทย์จริงๆ อยากให้ใช้เทคนิคจาก Black Book เว้ย คือไอ้ Black Book นี่คือหนังสือ คือเทคนิคมันดีจริง ส่วนเวลาทำ Writing นะ แนะนำให้ทำไอ้พวกที่เป็น punctuation ก่อนเลย สมมุติเราเจอเราอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งใช่ปะข้อหนึ่งเป็น punctuation เราทำเลย ข้อสองมาปุ๊บมันให้เราอ่านเยอะ แล้วถามว่าประโยคไหนเหมาะที่จะต่อหลังจากนี้อะไรเงี้ย คือข้ามข้อนั้นไปก่อนเว้ย เพราะว่าบางที เราทำไอ้ข้อนั้นอ่ะมันใช้เวลานาน เสร็จแล้วพอเราไปอยู่ข้อหลังๆที่เป็น punctuation ง่ายๆ เราทำไม่ทันเว้ย แล้วมันหมดเวลาก่อน เพราะมันแบบมันแค่กี่นาทีเองอะสามสิบห้าป่ะ เออ ก็คือแนะนำให้ทำ punctuation ก่อนให้เสร็จครบหมด แล้วค่อยไปทำไอ้พวกข้อยากๆอะไรเงี้ย ส่วนมา Math Math นี่แนะนำเลยว่าให้เล็งแบบ แปดร้อย ได้ เพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น จริงๆ ถ้าเทียบกับแบบเลขมปลายอะไรเงี้ย Math นี่คือง่ายนะ เสร็จแล้วก็ Math อะมันต้องจำสูตรแบบเยอะมากใช่ไหม แต่ว่าคือตอนนั้นก็เคยไปเรียนมาเหมือนกัน เสร็จแล้วเขาก็ให้ท่องสูตรแบบท่อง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  ก็ท่องได้หมดเลยนะ แต่ว่าใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจว่าสูตรมันเป็นยังไง ทำไมมายังไงอะไรเงี้ย คือที่แนะนำให้เข้าใจก่อนจะท่องสูตรนะ คือต้องเข้าใจสูตรก่อนว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วค่อยจำสูตรเว้ย ไม่งั้นต่อให้จำไปเราไม่เข้าใจมันก็มันก็ใช้ไม่ได้เว้ย มันก็เหมือนท่องไว้เฉยๆ แต่พอโจทย์ก็ไม่รู้ต้องใช้สูตรไหนอะไรเงี้ย เพราะเราไม่ได้เข้าใจมันเว้ย เสร็จแล้ว Math ใช่ไหม มันอาศัย pattern เว้ย คือถ้าสมมติทำซ้ำจนถึงจุดหนึ่งแล้วอะโจทย์มันจะซ้ำๆวนเวียนอยู่ pattern เดิมเว้ย พอเราจำ pattern ได้แล้วอะเราไปทำสอบจริงมันก็ไม่ยากแล้วเว้ย แต่ว่าไอ้ reading กับ writing อะแนะนำว่าห้ามไปใช้แบบข้อสอบอื่นเลยเวลาฝึกทำให้ใช้แต่ของ College Board กับข้อสอบเก่าเว้ย แต่เดี๋ยวจะอธิบายต่อว่าทำไม แต่ Math อะใช้ของ Panda ได้ เพราะว่า Math มันต้องใช้อาศัยกับมันต้องอาศัยการทำซ้ำใช่ไหม แล้วก็บอกตรงๆเลยว่าโจทย์ Panda มันจะยากกว่าโจทย์ปกตินิดนึง ซึ่งการที่เราทำโจทย์ยากกว่านิดนึง พอมันทำจริงอะมันก็จะง่ายเว้ย ซึ่งมันดีเว้ยทำโจทย์ Panda แล้วก็เวลาอ่านเนื้อหา SAT Math ใช่ไหมอ่านจากไหน อ่านจากหนังสือ Panda คือ Panda มันจะมีหนังสือสองเล่มก็คือหนังสือที่เป็นเนื้อหาแล้วก็หนังสือที่เป็นแบบฝึกหัด ไอ้สองเล่มนี้นี่คือ ผมได้แปดร้อยเลย นั่นแหละ ก็คือมันดีมากนะสองเล่มนี้ แล้วก็พวกเนื้อหา Panda อธิบายไว้แบบทำให้เข้าใจง่ายมากอะแต่แต่ต้องใจเย็นนะ ถ้าสมมุติว่าใครอ่านหนังสือเอง ไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยมีสมาธิ ก็แนะนำให้ไปเรียนนะ เพราะว่าถ้าไปเรียนมันก็มีครูอะไรอย่างงี้ แต่ว่าโจทย์แพนไอ้หนังสือ Panda เนื้อหาใช่ไหมมันจะมีเรื่องหนึ่งที่มันไม่มีในนั้นคือ block box plot ก็คือมันเหมือนเป็นกล่องอะไรเงี้ย ก็ไปหาศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นไปสอบทีนึงแล้วแม่งออกอันนี้มา แล้วคือก็แบบไว้ใจ Panda ไงว่าไอ้เหี้ยเล่มนี้แม่งครบอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแม่งไม่มีเรื่องนี้เว้ย ก็เลยทำข้อนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่นอกจากนั้นก็คือถ้าจริงๆ ถ้าเอาทำความเข้าใจ Panda ทั้งเล่มนะเจ็ดร้อย up อยู่แล้วเว้ย แล้วก็แบบฝึกทำด้วยนะ คือเนื้อหามันก็ครบอยู่อะแต่ก็อย่าลืมว่าก่อนที่จะจำสูตรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องทำความเข้าใจก่อน แล้วค่อยจำ สมมติอ่าน Panda ไปใช่ไหม เจอสูตรตรงไหนที่สำคัญแล้วก็จดออกมา จดออกมาเป็นแบบเป็นกระดาษของเราใบหนึ่งอะว่าใบนี้เราจะท่องอะไรเงี้ยเออแล้วก็เทคนิคสำคัญที่ควรทำเวลาทำ SAT Math ใช่ไหม ก็คือให้ทำไอ้ตรงที่ต้องฝนก่อน grid in อะเพราะว่าสมมติว่าเราทำไม่ทันจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเราเราทำไอ้ข้อที่ต้องฝนเข้าไป เพราะยังไงเราเดาข้อพวกนั้นไม่ได้เว้ย แล้วเวลาเดาเดาไปมันก็ผิด แต่ว่าพวกข้อแบบสี่ choice โอกาสถูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ดังนั้นถ้าทำ grid in ก่อนเราก็ได้เปรียบ ส่วนอันต่อมาก็คือหนังสือที่ไม่ควรใช้เลยนะ ไอ้พวก Barron Princeton อะไรเงี้ยแนะนำมึงเลยคืออย่าใช้เว้ย ใช้ไอ้ Black Book เนี่ย ของจริงเล่มนี้ดีจริงเว้ย แล้วก็เวลาฝึกทำก็ฝึกทำแค่ของ College Board แล้วก็ Past Paper คือใน Black Book อ่ะมันอธิบายไว้หมดเลยว่าทำไมของคนอื่นอ่ะห้ามใช้ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้พวก Reading อย่างเงี้ย คนออกข้อสอบ มันออกคนละแนวกับของจริงเว้ย คือเหมือนฝึกทำคนละข้อสอบแล้วไปสอบจริงมันก็เหมือนแบบ คนละแบบอะถ้าฝึกทำ College Board ก็มันก็เหมือนแบบตรงกันเข้าใจปะแนวข้อสอบมันจะเหมือนกันอะไร ทีนี้จะบอกให้ว่าหลายคนอ่านหนังสือมาเป็นปีแต่คะแนนแม่งไม่เพิ่มทำไมวะใช่ไหม คือเราอ่านหนังสือผิดวิธีเว้ย อย่างเช่นสมมติเราทำแบบฝึกหัดชุดหนึ่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็ต้องกลับมาดูข้อผิดด้วย แต่บางคนแม่งดูแค่แบบสิบนาทีอย่างเงี้ย คือสมมติผมทำผิดข้อหนึ่งตอนนั้นอะที่ฝึกทำอะคือผมดูทีข้อเดียวนะแบบบางทีครึ่งชั่วโมงอะ คือดูหมดเลยว่าทำไมผิด ผิดแล้วทำยังไงให้ครั้งหน้าไม่ผิดอีกอะไรเงี้ย คือมันต้องดูลึกขนาดนั้นเลยว่าแล้วทำไมผิดสมมุติว่าผิดแล้วเราไม่เข้าใจเรื่องนี้ ก็ต้องกลับไปดูเรื่องนี้ทำให้เข้าให้เข้าใจทั้งเรื่องเลย เข้าใจปะสมมติว่าทำข้อสอบชุดหนึ่งเนี่ยทบทวนนี่คือแบบ สามสี่ วันนะ ถ้าทำแบบถูกวิธีจริงๆคือเมื่อก่อนก็อ่านผิดวิธีเหมือนกันก็คือทำทำไป ทำเสร็จดูตรวจตรวจตรวจ ตรวจเสร็จก็ดูข้อผิดแบบ สองนาทีอย่างเงี้ยไม่ถึงบางทีก็ดูข้ามๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะได้คะแนนมันจะเพิ่มได้ไงเวลาสมมติเราไปฝึกทำชุดต่อไปใช่ไหม การที่คะแนนชุดต่อไปจะเพิ่มได้ก็คือเราก็ต้องเข้าใจจุดผิดทุกข้อที่เราทำผิดในชุดนี้อะไรเงี้ยก็คือ สรุปเลยนะ เวลาเจอข้อผิดอะเขียนออกมาเขียนด้วยนะแบบว่าทำไมถึงผิดแล้วทำยังไงให้ครั้งหน้าไม่ผิดอีก แล้วก็ดูว่าสมมติเราไม่เข้าใจเรื่องไหนก็กลับไปศึกษาเรื่องนั้นให้เข้าใจทั้งหมด แล้วสมมติว่าเราดู choice choice นี้ถูกเราแล้วทำไม choice นู้นผิด คือต้องวิเคราะห์ทั้งหมดสี่ choice เลย แต่การจะทำอย่างนี้ได้คือต้องทำของ College Board อย่างเดียวเว้ยเพราะว่าถ้าทำของอย่างอื่นมันมั่ว แบบ Barron Princeton อะไรเงี้ย เข้าใจไหมแล้ว College Board มันมีสิบชุด คือเอาจริงๆถ้าทำแบบเป๊ะๆเข้าใจทุกจุดผิดที่เราสร้างนะห้าชุดแม่งก็ทำได้แล้วเว้ย คือบางคนแบบสิบชุดแม่งยังทำไม่พอก็คือเราทบทวนไม่พอเว้ยจุดที่เราผิดอ่ะ คือบางคนสมมติว่าทำใช่ไหม ทำเสร็จข้ามทำเสร็จข้ามคะแนนชุดต่อไปมันก็เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมถ้าทำอย่างนี้ทำอีกพันชุดคะแนนมันก็เท่าเดิมเข้าใจปะ แต่ถ้าเราทำเสร็จหนึ่งชุดแล้วเราเอาจุดผิดมาดูดูแบบละเอียดมากๆทำชุดต่อไปคะแนนมันก็ต้องเพิ่มเว้ยเพราะเรารู้แล้วนี่เรามีประสบการณ์จากชุดที่แล้วว่าทำไมเราถึงผิด แล้วเราก็จะไม่ทำซ้ำอีกเพราะเราเขียนออกมาแล้วนี่ว่าทำยังไงให้ไม่ผิดอีกอะไรเงี้ย ดังนั้นนี่ College Board สิบ ชุดยังไงก็พอ พอแบบเหลือๆเลยอะจริงๆ แล้วก็ไอ้ข้อสอบเก่านี่เอามาฝึกทำก็ดีนะ แต่ College Board นี่ก็ตรงมากละ แล้วก็เวลาตั้งเป้าหมายใช่ไหม สมมติเราอยากสอบ SAT เราตั้งเป้าหมายแล้ว เราตั้งเป้าหมายแล้วว่าเราอยากได้คะแนน SAT เท่านี้เท่านี้ใช่ไหม เราก็ต้องตัดสินใจให้แน่ใจเลยว่าว่าเราจะเอา SAT คือแบบตัวผมผมมั่นใจแล้วไงว่าตอนนั้นอะอยากได้ SAT แบบพันสี่อะไรเงี้ย แต่นี่ได้พันสามแปดสิบแต่ก็เยอะอยู่แหละนั่นแหละ ก็คือตอนนั้นก็ตั้งแต่กลับจากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอะก็คือเทของโรงเรียนคือไม่เคยอ่านเลยอะไรเงี้ย ก็อ่านบ้างแหละจริงๆแล้วอะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อ่านแหละ แล้วคือแบบเวลาไปในห้องก็แบบฝึกทำ SAT ตลอดอะไรเงี้ย ก็คือต้อง คือถ้าจะจับมือจับปลาสองมือก็คือจะเอาทั้งโรงเรียนด้วยเอา SAT ด้วย คือมันเหนื่อยเว้ย ถ้าเรา Focus วิชาเดียวแบบ เรา Focus อย่างเดียวคือ SAT อะตอนนี้ชีวิตคือ SAT ด้วย คือมันก็จะง่ายกว่าเยอะ ถ้าไปเอาของโรงเรียนด้วยเอานู่น จริงๆของโรงเรียนอะจ่ายเงินครบก็จบแน่ เอาตูดมานั่งแช่ก็ได้ใบเว้ย เชื่อดิ <laughs> อันนี้เรื่องจริง คือถ้าส่งงานครบ ไปกาสอบ สมมติสอบตกก็ไปซ่อมกลางภาคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ยังไงก็เรียนจบ แต่ถ้า SAT คะแนนไม่ถึงอ่ะ จะไม่ติดมหาลัยเว้ย คือยังไงเกรดมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง แบบหลายๆคณะนะ คือถ้าเรา Focus ถูกจุดอ่ะ เราจะไม่เหนื่อย แล้วเราจะมีพลังไปทำ SAT มากขึ้นเลยเว้ย เชี่ยแล้วโรงเรียนด่ากูไอ้เชี่ยยังไม่ได้ใบจบเลย แล้วก็ทำยังไงให้มี Focus ใช่ไหม แล้วปกติเราใช้ชีวิตใช่ไหม เราก็นั่งดู YouTube เรานั่ง Facebook เลื่อน Facebook เลื่อน Instagram แบบทุกวัน แล้วเราจะมี Focus ได้ไงใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยที่จะไปเราจะไปนั่งทำสอบสามชั่วโมง แล้วมี Focus กับสิ่งที่อยู่หน้าเรา ในเมื่อปกติเรานั่งห้านาทีแล้วก็เอา Instagram มาถ่ายแล้วเว้ย ซึ่งไอ้สิ่งนี้มันต้องฝึกเว้ย ถ้าเรามี Focus มากกว่าเพื่อนข้างๆที่ไปนั่งสอบ เราก็ชนะมันไปครึ่งนึงแล้วนะ ดังนั้นแนะนำเลยว่าสมมติจะสอบ SAT อะสามเดือนอะแบบกดลบ ไอ จี ไปก่อนอะไรเงี้ย ลบออกจากเครื่อง ไอ จี YouTube Facebook เนี่ย ลบออกจากเครื่องโทรศัพท์ไปก่อนเลย เวลาออกจากออกไปนอกบ้านเนี่ย จะได้แบบไม่ต้องใช้ จะได้มีสมาธิมากขึ้นอะไรอย่างงี้ แล้ว ไอ จี มันกดไอเนี่ย temporarily disable account ได้ ก็คือแบบลบ ไอ จี ชั่วคราวอะไรเงี้ย ก็คือ account เราจะหายไปแบบชั่วคราว แต่กลับมาได้เหมือนเดิมอะลองกดดู แนะนำเลยอันนี้สำคัญมาก ถ้าสมมติว่าเรายัง Focus ไม่ได้ เราก็สอบได้ยากมากอะจริงๆ จริงๆ ฝึกนั่งสมาธิด้วยก็ดีนะ ตอนนั้นก่อนช่วงก่อนสอบอะไรเงี้ย ก็คือแบบนั่งสมาธิเยอะอยู่อะ คือถ้าเรามีสมาธิยังไงเราก็กินขาดเพื่อนข้างๆอะ อันนี้ก็เรื่องจริงอะ แล้วก็เวลาการติดตามข่าวสารใช่ไหม เข้ากลุ่มไอ้ Facebook Learning Cafe อะ แล้วก็รวมพลคนสอบอินเตอร์อะไรใน Facebook อะ ก็คือเวลามีการ cancel ศูนย์สอบอะไรเงี้ย เขาก็จะมาบอกข้อมูลหมดเลยเว้ย ซึ่งดีมากๆ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามแอดมินในกลุ่มได้ด้วย เขาก็ตอบแบบดีมากเลยนะ แล้วก็พยายามวันสอบจริงอะให้ไปก่อนเวลาเว้ย คือไปก่อนดีกว่าไปสายเชื่อดิ แล้วไปก่อนเรามีสมาธิว่าไอ้เชี่ยเราไม่ต้องมารีบรนรนรนก่อนสอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สมมุติว่าวันไปสอบเราต้องตื่นประมาณหกโมงหรือตีห้า เราควรจะตื่นเวลานั้นก่อนประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะเข้าใจปะคือต้องตื่นเวลานั้นทุกวันถ้าทำได้นะพยายามทำไม่ใช่ว่าปกติตื่นแบบ เจ็ดแปดโมงเสร็จแล้วไปวันสอบต้องตื่นตีห้าไปเพื่อไปศูนย์สอบอะไรเงี้ย แล้วร่างกายมันบางทีมันไม่ไหวเว้ย ดังนั้นก็พยายามตื่นให้ตรงเวลาเหมือนวันสอบจริงประมาณหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะช่วยได้เยอะ แล้วก็ใจเย็นๆก่อนวันสอบนี่คือจะตื่นเต้นมากตอนนั้นไปสอบนี่คือเครียดเลยสอบครั้งแรกอะอะไรเงี้ย แต่ครั้งแรกก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ อะครับ แล้วก็จะบอกทริคสุดท้ายนะทริคนี้นี่คือโหดสุดโหดที่สุดแล้วตั้งแต่พูดมาหยุดบ่นแล้วลงมือทำนะ เมื่อก่อนนี่ก็บ่นเยอะเสร็จแล้วก็ ตอนหลังก็คิดได้ว่าไอ้เหี้ยบ่นไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาทำดีกว่า นั่นแหละนั่นก็เป็นคลิปวิดีโอของคลิปนี้ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ถ้ารู้จะตอบถ้าไม่รู้จะหาคำตอบมาให้นะแล้วก็ คลิปนี้ทำฟรีผมก็ไม่ได้อะไรช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า